ผมมากราบขอโทษพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศนะครับ กับ พฤติกรรมที่เกิดขึ้น จาก หลักฐานทางโซเชียลที่ปรากฏต่อสาธารณะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกๆท่าน หลังจากที่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตำรวจ กับประชาชนที่สภ.ตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จนมีชาวบ้านได้ไปออกรายการโหนกระแส เป็นไวรัลในโซเชียลเยอะแยะมากมาย ผมในนามทีมโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเบื้องต้น ผมมากราบขอโทษพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศนะครับ กับ พฤติกรรมที่เกิดขึ้น จาก หลักฐานทางโซเชียลที่ปรากฏต่อสาธารณะ ต้องนำเรียนไปยังประชาชนว่านะครับยังมี ตำรวจอีกหลายนายที่มีพฤติกรรมแบบนี้ พูดจาข่มเหงต่อประชาชนที่ไปขอความช่วยเหลือ หรือใช้กิริยาวาจาไม่สมควร ประพฤติตนไม่สมควรต่อประชาชน ฝากไปถึงประชาชนนะครับหากท่านพบเห็น ตำรวจที่มีพฤติกรรมในลักษณะดังกล่าว ท่านสามารถถ่ายคลิป เก็บเป็นหลักฐานและสามารถเอาปรากฏ เพื่อ เอาผิดต่อ ตำรวจรายดังกล่าวได้เลยนะครับ จากเคสนี้ที่เกิดขึ้นผมไม่ขอพูดในทางข้อ เท็จจริงในทางคดี แต่สิ่งที่ผมเห็น เช่นกันกับประชาชนทางสื่อโซเชียลก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในการ คุกคาม ประชาชน ตำรวจด้วยกันก็จริงนะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าจะมาเข้าข้างกัน ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ต้องว่าไปตามถูก เพราะ ทุกวันนี้ ประชาชนไม่ได้โง่ครับ ประชาชนเขามองเห็นตลอดว่าตำรวจดีกับตำรวจที่ชั่ว มันมีพฤติกรรมในลักษณะแบบไหนอย่างไร นะครับไม่ใช่ว่าจะมาอวยกัน ปกป้องกันจนเกินข้อเท็จจริง นะครับ ดีครับ โลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปจะทำให้ตำรวจอีกหลายนายที่มีพฤติกรรมในลักษณะนี้ ได้ปรับตัว เพราะประชาชนได้จ้องคุณ ได้ติดตามคุณได้ มีโอกาสได้ จับผิดคุณนะครับ จากเคสดังกล่าว ผมก็ต้องกราบขอโทษนะครับขอโทษทางประชาชนชาวอำเภอตาลสุม ประชาชนชาวจังหวัดอุบลและประชาชนที่ติดตามสื่อโซเชียลทั้งประเทศนะครับส่วนในข้อ ในการบทลงโทษก็ว่ากันไปตาม คำสั่งของทางผู้บังคับบัญชาของเขานะครับเหนือสิ่งอื่นใด ตำรวจต้องยืนอยู่เคียงข้างประชาชน เมื่อไรที่คุณกินเงินภาษีประชาชน คุณจะไปเก่งกับประชาชนไม่ได้โดยเด็ดขาดครับ สวัสดีครับ